สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแฟนคลับตัวยง Fanclub MV2 นะคะตำนานและการเล่าเรื่องกับเมเมอลิส แล้วก็เช่นเคยค่ะ คลิปนี้เมเมก็ได้หยิบเอาเรื่องราวของแมงสี่หูห้าตา วัดพระธาตุดอยเขาควายแก้วที่จังหวัดเชียงรายมาฝากเพื่อนๆพี่ๆได้รับฟังกันอีกแล้วนะคะ แมงสี่หูห้าตาที่มีความเชื่อในตำนานว่าเป็นคือพระอินทร์จำแรงแปลงร่างลงมา เป็นแมงสี่หูห้าตา กินถ่านไฟเป็นอาหาร ขับถ่ายเป็นทอง หากมีทุกข์ความลำบากใจ เมื่อกราบขอพรจะหายจากทุกข์มีความสุขและโชคลาภ ตำนานไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาจากการแสวงหาข้อเท็จจริง ตามเหตุการณ์และเวลาที่เป็นจริง หากการสร้างมาจากความเชื่อในเวลาและเรื่องราว ที่สมมุติ เพื่อการอยู่ร่วมกันทางสังคมอย่างมีจารีตประเพณี และศีลธรรมมากกว่าตำนาน มีทั้งสืบเนื่องและหลากหลายอยู่ตลอดเวลา ดังตำนานของวัดพระธาตุดอยเขาแก้ว ในจังหวัดเชียงราย เรื่องเล่าในล้านนามาแต่โบราณ เรื่องพระอินทร์จำแรงแมงสี่หูห้าตา วัดพระธาตุดอยเขาควายแก้ว มีตำนานพื้นบ้านและเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา และเมืองเชียงราย เมื่อประมาณกว่า 1,000 ปี มีเจ้าผู้ครองนครเชียงราย พญาธรรมิกราช เป็นผู้ก่อสร้างวัดพระธาตุเขาควายแก้ว แล้วนำพระบรมสารีริกธาตุข้อมือข้างซ้ายของพระพุทธเจ้า จากคณะสงฆ์ที่เข้ามาเผยแพร่พระพุทธศาสนาในดินแดนล้านนา เพื่อให้พระพุทธศาสนิกชนทั่วไปได้สักการะกราบไหว้บูชา เป็นสิริมงคลในชีวิต ต่อมาได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์หลายครั้งในสมัยเชียงแสน และสมัยพ่อขุนเมงรายมหาราช พระธาตุบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนิ้วก้อยข้างซ้าย พระหัตถ์ของพระพุทธเจ้า ต่อมาพุทธศาสนิกชน ผู้มีจิตศรัทธาพัฒนาปรับปรุงสืบเนื่องต่อกันมา ในปัจจุบันมีประเพณีสรงน้ำพระธาตุในวันเพ็ญเดือน 8 ตรงกับวันเพ็ญวิสาขบูชา เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เรื่องเล่าหรือตำนานเกี่ยวข้องกับวัดพระธาตุดอยเขาควายแก้ว แบ่งเป็นตำนานได้หลายเรื่องดังนี้ วัดพระธาตุควายเผือกเขาแก้ว ตำนานแมงสี่หูห้าตา ตำนานแมงสี่หูห้าตา มีลักษณะคล้ายหมี ขนปกคลุมร่างกาย มีหูสองคู่ ตาห้าดวง ที่ดวงตาจะเป็นสีเขียว กินถ่านไฟร้อนเป็นอาหาร เมื่อถ่ายมูลออกมาเป็นทอง แมงสี่หูห้าตายังได้เชื่อมโยงกับพระพุทธศาสนา โดยว่าจำนวนสี่หูห้าตา แสดงถึงหลักธรรมพรหมวิหารสี่และศีลห้า นิทานพื้นเมืองของชาวล้านนาเรื่องแมงสี่หูห้าตา หรือพระอินทร์จำแรง ได้เล่าต่อกันว่าสมัยพระพุทธกาล มีชายหนุ่มฐานะยากจนขัดสน มีที่ดินเพียงเล็กน้อยไว้ปลูกข้าวกิน เกิดเหตุแห้งแล้งฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล ต้นข้าวที่ปลูกไว้ไม่ประสบผลตามที่คาด ได้ครึ่งเสียครึ่ง มีพระอินทร์บนสวรรค์ได้มองเห็นความเป็นอยู่ของชายผู้นี้ จึงอยากช่วยเหลือให้พ้นทุกข์ยาก จึงจำแลงแปลงกายเป็นสัตว์ประหลาด มีลักษณะมีสี่หูห้าตา มาทำลายต้นข้าวในนาของชายหนุ่ม พอชายหนุ่มได้เห็นเข้าก็เกิดความโมโห คิดจะฆ่าสัตว์ แต่ก็ไม่มีอาวุธ จึงคิดหาวิธีดักจับสัตว์ จนกระทั่งจับได้ จึงนำมาผูกติดไว้กับต้นเสากระท่อม เมื่อจับได้ก็เลี้ยงไว้ หลังจากเสร็จสิ้นการทำนากลับบ้านในตอนเย็น ได้นำหญ้ามาให้แมงสี่หูห้าตากิน แต่มันก็ไม่ยอมกิน ยืนตัวสั่นเหมือนว่าหนาวมาก คงต้องการความอบอุ่น ชายหนุ่มจึงหาฟืนมาก่อไฟเพื่อสร้างความอบอุ่นให้ ในขณะที่ชายหนุ่มเสร็จภารกิจต่างๆ ก็เข้าไปนอนในกระต๊อบเพื่อที่จะพักผ่อน สายตาก็กวดมองแมงสี่หูห้าตา ก็ได้เห็นว่าแมงสี่หูห้าตา เก็บกินก้อนถ่านที่แดงและร้อน อย่างไม่รู้ร้อนและไม่ลวกปาก ดูจนชายหนุ่มก็เผลอหลับไป แต่พอตื่นเช้ามา ชายหนุ่มก็เห็นว่าเป็นทองคำ ชายหนุ่มจึงนำทองคำไปขายจนร่ำรวย ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับตำนานแมงสี่หูห้าตา วัดพระธาตุดอยเขาควายแก้ว จังหวัดเชียงราย ก็อย่างที่แอดได้อ่านไปตั้งแต่เบื้องต้นนะคะ ว่าตำนานนี้สร้างขึ้นมาจากการสมมุติ เพื่อการที่คนเราจะได้อยู่ร่วมกันทางสังคมอย่างมีจารีตประเพณีและศีลธรรมนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากเพจเชียงรายโฟกัส ส่วนคลิปหน้าก็ลองมาติดตามกันต่อนะคะ ว่าแอดจะพาไปเที่ยวเมืองเก่าที่ไหน ไปฟังตำนานจากที่ตรงไหนบ้าง หรือว่ามีใครสนใจอยากฟังเรื่องราวตำนานเล่าขาน หรือว่านิทานปรัมปราก็เม้นบอกแอดใต้คลิปได้นะคะ คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ